วงสุขภาพของท่านเวลาแสงมันสะท้อนนะฮะทีนี้ว่าจะเอาจอลงมาก็ไม่ได้เพราะผมต้องเขียนนะถ้าเขียนปั๊บลำบากคุณจะเลยที่จะต้องมานั่งลบหลังนะเพราะนั้นก็ยอมทนกันนิดนึงแล้วกันนะครับทีนี้โอเคนะถ้าปัจจุบันนี้นะครับกังวลหรือเสี่ยงอยู่กับอะไรนะมะเร็งเบาหวานความดันหัวใจโรคตับโลหิตจางแผลในกระเพาะท้องอืดเฟ้อจุกเสียดแน่นท้องโรคเลือดน้ำเหลืองติดเชื้อง่ายริดสีดวงทวารปวดตามข้อข้ออักเสบภูมิแพ้ ให้นึกถึงอะไรครับ เวกิเวล่า มันดีขนาดนี้เชียวเหรอบางคนถาม ใช่ไหมบางท่านถามเฮ้ย มันจะดีขนาดนั้นเชียวเหรอ นะเรามาดูกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับก่อนอื่นเรามาดูว่าเหตุผลที่มันดีนะฮะผมไม่รู้ว่าเวกิเวล่าก็ดีขนาดไหนแต่เรามาดูในสรรพคุณกันก่อนนะว่าหมาแบบทุกทีเลยนะในส่วนประกอบนะครับส่วนประกอบของเวกิเวล่านะเราลองดูว่านะมีอะไรบ้างใบอ่อนข้าวสาลีผงว่านหางจระเข้คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนหรือฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์นะเกสรดอกไม้เกสรผึ้งนะฮะน้ำผึ้งผงแล้วก็น้ำตาลผลไม้นะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่าตัวนี้ตัวเดียวกัน ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์กับฟรุกโตสตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นตัวเดียวกันนะก็คุยเถียงกับเขาอยู่ตั้งนานด้วยอาศัยว่าตัวเองเป็นหมอนะตอนหลังมาดูอ้าวไอ้ตัวนี้มัน FOS นี่นะของหมอใช้รักษาผู้ป่วยอยู่ตอนนี้นะฮะก็ได้กระตุ้นนะกระตุ้นความรู้จากมาเลเซียมาบอกพี่ตัว FOS หรือฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์กับตัวฟรุกโตสคนละตัวนะครับนะมาคนละที่เลยนะทีนี้เรามาดูแต่ละตัวนะครับตัวแรกเลยพระเอกเลยคือ ใบอ่อนข้าวสาลีผงมาจากอะไรฮะ หนีไม่พ้นต้นข้าวสาลีทำไมถึงต้องเอาจากข้าวสาลีเพราะว่าในข้าวสาลีนี่มีคลอโรฟิลล์สูงสุดนะครับในบรรดาธัญพืชทั่วไปนะครับในใบอ่อนข้าวสาลีมีสูงสุดเรื่องของคลอโรฟิลล์คุณภาพนะครับรองลงมาก็คือข้าวบาเล่นะครับรองลงมาก็ข้าวบาเล่รองลงไปก็คือตามผักใบเขียวอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นคุณทานข้าวสาลีนะครับ ใช้ใบอ่อนข้าวสาลีผงในปริมาณเม็ดเล็กน้อยนี่ก็สามารถที่จะเป็นไงฮะเพียงพอแล้วสำหรับคลอโรฟิลล์ที่ร่างกายต้องการ นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับถ้าอันนี้ถ้าไม่สะท้อนดึงออกเลยนะฮะ
ได้ครับ
ได้ไหมครับคุณเจริญ ไม่เป็นไรไม่เกะกะอะไรนะดูได้ไหมฮะได้นะโอเคลดการสะท้อนแสงนะเรามาดูเลยครับว่านะใน1วันปริมาณสารอาหารที่ร่างกายจำเป็นต้องได้รับนอกจากโปรตีนคาร์โบไฮเดรตหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งนี้คือจำเป็นต่อชีวิตนะครับ สิ่งที่มากที่สุดก็คืออะไรฮะคลอโรฟิลล์ไรโบฟลาวินไทอามีนวิตามินซีและแลคโตบาซิลัส growth factor ก็คืออาหารเลี้ยงเชื้อของแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ที่ลำไส้เล็กที่เรียกว่าเชื้อเฉพาะถิ่นนะครับเห็นว่าอะไรที่ต้องการมากที่สุด คลอโรฟิลล์นะถ้าเปรียบเทียบฟันเราเป็นฟันขบเคี้ยวไม่ใช่ฟันฉีกเพราะฉะนั้นมนุษย์เป็นสัตว์กินพืช พืชมีคลอโรฟิลล์เพราะฉะนั้นที่เขาวิจัยมานี้คือถูกต้องก็คือร่างกายมนุษย์เราต้องการปริมาณคลอโรฟิลล์ประมาณ70ผมเขียนผิดนะ70 กรัมนะต่อน้ำหนักตัว นะ70 กรัมต่อน้ำหนักตัว ตัวนี้ประมาณ7 กรัม7 กรัมต่อน้ำหนักตัว1 กิโลกรัมหรือว่าที่ผมเขียนก็คือประมาณ70 กรัมต่อน้ำหนักตัว10 กิโลกรัมก็คือ7 กรัมต่อน้ำหนักตัว1 กิโลกรัมเพราะฉะนั้นร่างกายเรานะครับต้องการนะครับคลอโรฟิลล์ปริมาณเท่าไหร่คูณด้วยน้ำหนักตัวเราเอา7คูณด้วยน้ำหนักตัวของเรา นะ น้ำหนักถ้า7 5 45ต้องการเท่าไหร่ฮะ ถ้าบางคนน้ำหนัก50 กิโล450 กรัมใช่ไหมครับ450 กรัมนะบางท่านบอกเอาแล้วฉัน80 โลเท่าไหร่นะคุณครับถ้า80 กิโลก็อยู่ประมาณ 300-400 ที่ร่างกายเราต้องการก็คือประมาณ 300-400 กรัมต่อวัน 300-400 กรัมต่อวันมาจากผักใบเขียวปริมาณเท่าไหร่ครับ ผักใบเขียวประมาณ 2-3 กิโลประมาณกิโลครึ่งถึง3 กิโล นะ วันนี้ท่านใดได้ผักใบเขียวไปแล้วบ้าง กินผักใบเขียวมีวันนี้ท่านใดทานผักใบเขียวสดไปแล้วบ้าง ลืมกันไปเลยใช่ไหมครับมีคุณเจเลนะอันเดียวว่าคุณเจเลก็ชอบหญ้าอ่อน นะฮะ ข้าวสาลีนี่เป็นหญ้าอ่อนใช่ไหม เหมาะสำหรับผู้ชายเลยท่านชายนะที่ชอบกันทั้งหลายนะแม่บ้านจำไว้เลยนะถ้าแฟนหรืออะไรที่ชอบหญ้าอ่อนนะชงให้เลยนะครับบอกเนี่ยชอบนักไม่ใช่เหรอมาวางตึ้งเลยนะครับอย่าลาดนะวางให้เขาดื่มนะครับ นะทีนี้เราลองดูนะครับว่าคลอโรฟิลล์เนี่ยถามว่าทำไมร่างกายเราต้องการคลอโรฟิลล์ในปริมาณมากขนาดนี้นะครับด้วยเหตุผลว่าคลอโรฟิลล์เป็นสารตั้งต้นในการผลิตเม็ดเลือดแดง นะถ้ามองในคล้ายก็คือคลอโรฟิลล์ก็เป็นเลือดของพืชนะแกนกลางโครงสร้างจะเหมือนกันแตกต่างอยู่ตรงแกนกลางแกนกลางของ เม็ดเลือดจะเป็นเหล็กนะ แกนกลางของคลอโรฟิลล์จะเป็นแมกนีเซียมการผลิตเม็ดเลือดแดงใช้แมกนีเซียมเป็นทุนเดิมนะเพราะฉะนั้นคลอโรฟิลล์จำเป็นไหมฮะ คุณครับวันนี้ที่เม็ดเลือดแดงเราเปราะเม็ดเลือดแดงเราแตกง่ายเม็ดเลือดแดงเราสีติดไม่อิ่มหรือมีภาวะของเลือดจางเกิดจากอะไรหนึ่งท่านไม่ได้ผักใบเขียวกันเลย นะเมื่อไม่ได้ผักใบเขียวก็เลยเม็ดเลือดก็วัตถุดิบไม่พอเมื่อวัตถุดิบไม่พอเขาจะผลิตได้มาคุณภาพดีไหม ให้วัตถุดิบไม่พอแล้วคุณจะเอาสุขภาพที่ดีเอาเม็ดเลือดแดงที่ดีๆแล้วนะผมคิดว่าคุณเอาเปรียบร่างกายมากเกินไปใช่ไหมฮะวันนี้กินข้าวยังเขี่ยผักทิ้งเลยใช่ไหมครับพอเขี่ยผักทิ้งแล้วจะเอาเม็ดเลือดแดงดีเอาสุขภาพดี ได้ไหมฮะ ถ้าผมด่าจากมาข้างในได้ว่าไม่ใช่ถ้าร่างกายเขาด่ามาได้เขาด่ามาแล้วนะเนี่ย นะครับ เนี่ยฮะเม็ดเลือดบางคนเม็ดเลือดมีแค่นี้แทนที่จะเป็นเม็ดกลมๆเป็นไงฮะ ได้มาแค่นี้ นะแค่นี้ก็พระคุณแล้วนะเนี่ยนะไม่ได้ผักใบเขียวเลยเม็ดเลือดแหว่งมั่งเปาะมั่งแตกง่ายมั่งอะไรมั่งแล้วที่สำคัญคือติดสีไม่ดีบางคนเม็ดกลมนะแต่ติดสีไม่ดีสีแดงไม่พอก็ทำให้เลือดซีดนะพอเลือดซีดการนำพาออกซิเจนการพาของเสียพาออกซิเจนไปเลี้ยงอาหารพาของเสียออกจากเซลล์พาสารอาหารเข้าไปเลี้ยงเซลล์ก็ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะเมื่อได้ไม่เต็มประสิทธิภาพก็ไปกินยาบำรุงกันใช่ไหมครับพอกินยาบำรุงแล้วก็ไปโวยหมอว่าเนี่ยกินมาเดือนแล้วทำไมยังไม่ดีขึ้นเลยยาบำรุงอะไรเป็นตัวพาเข้าไปสู่เซลล์ เลือดแต่เลือดเนี่ยบอกว่าไม่ไหวแล้วมันพาไม่ได้แล้วจะเอาอะไรมาหนักหนาอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นทานยาบำรุงไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรสิ่งที่มาบำรุงตรงนี้ได้ผมบอกกันวันนี้มีคำตอบเดียวคือคลอโรฟิลนะคุณครับนะถ้าคุณจะต้องการบำรุงตรงนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าคุณหาคลอโรฟิลนะบอกเลยว่าวันนี้คุณอาจจะไม่ต้องใช้เวกิเวร่าก็ได้นะครับวันนี้ชุดนี้มีขายชุดละ250 บาท นะฮะเขามีขายก็จะมีอะไรฮะเม็ดข้าว สาลีนะขายคุณไปหาสถานที่เพาะเอาเองเอาเม็ดข้าวสาลีแช่น้ำไว้ประมาณ1 คืนหลังจากนั้นเตรียมนะแล้วเพาะไว้สัก3 วันหลังนั้นเอาปุ๋ยยูเรียมาละลายน้ำแล้วคอย7 วันพอ7 วันโตขึ้นแล้วคุณค่อยตัดมาแล้วมาปั่นเป็นน้ำกินกว่าจะได้เป็นไงคุณ ฮะ ประมาณ7 วันและ7 วันนี้ต้องดูแลอย่างดีเลยนะใช่ไหม คุณครับชีวิตจะต้องลำบากขนาดนี้ไหมจะเอากินคลอโรฟิลสักแก้วหนึ่งอะ ฮะ กะแค่ฉีกซองเวกิเวล่าซองเดียวมันยากเย็นขนาดไหนแล้วซองมันไม่ใช่ซองละ50 60หรือ100 กว่าบาทซองละ20 กว่าบาท20 กว่าบาทแล้ว ราคาก็ถูกกว่านี้แล้วอันนี้ชุดละเซ็ตละประมาณ250 บาท นะแล้วคุณต้องเตรียมอุปกรณ์นะอันนี้ต้องใช้ฝีมือในการเพาะและดูแลอย่างดีนะไม่ใช่ว่าเพาะง่ายๆผมเคยลองแล้วนะครับไม่ได้ง่ายๆเลยนะกว่าจะขึ้นต้นมันถ้าผมขึ้นมาเนี่ยที่ผมลองเพาะนะต้นหลอมแหลมขนาดเนี้ยนะ ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งเพราะอะไรต้องใช้ปุ๋ยยูเรียนะครับมาละลายเหมือนละลายน้ำตาลแล้วก็คอยใส่ไปนะคอยใส่แล้วต้องชั่งต้องตวงต้องอะไรดูนะผมโอ้โหชีวิตมันยากเย็นขนาดนี้เลยฉีกซองไปกี่เวลาซองเดียวจบเลยนะ350 กรัม นะโอเคไหมครับ เวกิเวล่า1 ซองนะคลอโรฟิลประมาณกว่า300 กรัม300 กรัมพอไหมครับสำหรับที่ร่างกายต้องการ1 วัน พอ นะครับ ไม่ได้มีแค่คลอโรฟิลอย่างเดียวว่านหางจระเข้นะครับ ว่านหางจระเข้นี่บอกว่าสุดยอดเลยนะสรรพคุณของเขานะ1เย็นนะ2ต้านการติดเชื้อ3ดูแลสุขภาพหรือในเรื่องของการดีท็อกซ์หรือว่าฟื้นฟูระดับเซลล์นะอันนี้เป็นหน้าที่ของเขานะครับ เราลองดูนะครับโดยเฉพาะตัวที่เราใช้ก็คือว่านหางจระเข้ผงหรือวุ้นจากว่านหางจระเข้นะครับ นะเราลองดูอันนี้คือแพลนของเราเองนะครับแพลนว่านหางจระเข้นะ นะสัมปทานบริษัทสัมปทานปลูกและดูแลเรามีในส่วนของเรื่องควบคุมคุณภาพอย่างเดียวนะ1กอ1ต้นนะถ้าเราไปยืนตรงนี้จะสูงประมาณเอว นะ1กาบประมาณ 4-5 กิโล ไม่ใช่ต้นเล็กๆนะครับเรากินกันสักขนาดนี้แล้วจะเอาต้นเล็กๆมานี่จะทันไหม นะ เพราะว่าทำเป็นผงด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นว่าคุณภาพเป็นไงครับ นะถ้าเราดูที่คุณภาพนี่จะโอเคมากๆเลยนะครับผมไม่เห็นอันนี้ก็ต้องขอบคุณของเพื่อนมาเลเซียที่ส่งมานะครับอันนี้ทดลองปลูกในของดินน้ำเค็มนะครับดูว่าจะได้ผลไหมนะครับเพราะว่าเกาะปีนังพื้นที่ไม่เยอะนะครับนะเขาก็ลองปลูกในบริเวณของแถบชายทะเลดูนะก็คอยผลกันต่อไปนะอันนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งที่ขยายมาเพราะว่าซูเรียนอัตราการเจริญเติบโตเป็นไงฮะ แบบก้าวกระโดดพอก้าวกระโดดปั๊บพวกนี้จะไม่พอฮะพอไม่พอเขาก็ต้องหาวัตถุดิบเพิ่มนะครับทีนี้เรามาดูนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ นะนอกจากวุ้นสรรพคุณของวุ้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะที่เราเจอในวุ้นก็คือในสารอะไรฮะ เพคตินที่มีอยู่ในวุ้นตัวนี้มีประโยชน์สารเพคตินนี้เนี่ย นะจะมีประโยชน์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะเรื่องของอะไรการลดเชื้อราการลดเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ใน ระบบทางเดินอาหารเพราะบางทีเราท้องเสียจากอะไรครับแบคทีเรียที่เป็นโทษในระบบทางเดินอาหารที่เจริญเติบโตเร็วกว่าปกตินะครับนะแต่สารเพคตินตัวนี้นะครับได้จากนี่ฮะเจลนะที่มีอยู่ในเจลของว่านหางจระเข้เนี่ยตรงนี้มีประโยชน์ก็คือต้านเชื้ออะไรฮะ เชื้อรานะเชื้อรานี้ได้อย่างดีเลยนะครับแล้วเชื้อรานี้ส่วนมากแล้ว ผู้ป่วยที่เสี่ยงกับเชื้อรานี้คือ ผู้ป่วย ภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับเขาจะเสี่ยงกับเชื้อรามากถ้าเขาติดเชื้อราเข้าไปเมื่อไหร่ก็บอกเลยชีวิตเขาจะสั้นลงทันทีเพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุหนึ่งพอเวลาเขาเอาไปทานนะทำให้ CD4 หรือว่าอาการเขาดีขึ้นนะครับในผู้ป่วยของภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือ HIV นะครับตรงนี้นะครับ และพริกเนี่ยตัวเพคตินมันมีประโยชน์ยังไงนะถ้าเมื่อก่อนนะถ้าเราท้องเสียปั๊บเนี่ยหมอจะจ่ายอะไรฮะเคยได้ยินไหมยาตัวคาวดินเพคติน suspension เคยได้ยินไหมฮะเป็นยาแก้ท้องเสียนะครับเพคติน suspension ตัวนี้ได้มาจากว่านหางจระเข้นะครับแต่ณวันนี้มีเป็นผงให้อยู่แล้ว นะครับ ก็คือคอยควบคุมนะการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียที่เป็นโทษอยู่ในร่างกายนะนอกจากประโยชน์แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวอีกประโยชน์หนึ่งก็คือแผลในกระเพาะอาหารเดี๋ยวผมจะตอนหลังนะว่าไอตัวว่านหางจระเข้ดีต่อสุขภาพอย่างไรนะครับนะตัวนี้นะครับซึ่งบางทีเนี่ยตอนแรกผมเข้าใจผิดคิดว่าตัวนี้เป็นน้ำตาลผลไม้นะไม่ใช่นะครับฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์หรือ โอลิโกฟรุกโตสหรือว่าฟรุกโต ลิโกซัคคาไรด์หรือ FOS ตัวนี้นะครับคือกลุ่มของสารคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนตัวหนึ่งนะครับตัวสารตัวนี้มาจากต้นอะไรฮะจากต้น chicory นะครับเรามี chicory plant อยู่นะครับตัวนี้พบว่าตัวนี้นะสารตัวนี้เป็นสารให้ความหวานที่มีประโยชน์ต่อเชื้อแบคทีเรียที่มีประโยชน์ต่อร่างกายที่อยู่ในลำไส้เล็กนะลำไส้เล็กหรือลำไส้ใหญ่นะตัวฟรุกโตลิโกซัคคาไรด์ตัวนี้นะนี่คือต้น chicory นะครับ อันนี้ครับ ถามว่าทำไมเราต้องทานตัวนี้ด้วยเหตุผลว่าเชื้อที่เฉพาะถิ่นที่อยู่ในร่างกายเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายเราคือเชื้อตัวนี้จะผลิตเอนไซม์ผลิตวิตามินนะโดยเฉพาะวิตามิน B12 ไซยาโนโคบาลามายที่มีส่วนในการเจริญเติบโตหรือว่าส่งผลทำให้เม็ดเลือดแข็งแรงนะส่งผลในเรื่องของการแข็งตัวและการสลายตัวของลิ่มเลือดนะครับ ทำไมเราต้องทานยาคูนะยาคูก็คือส่วนที่อยู่ในลำไส้ของเราตายไปแล้วเราก็ทานยาคูเพื่อเสริมกำลังเข้าไปใช่ไหมครับแลคโตบาซิลัสใช่ไหมครับนะเพราะว่าอะไรที่อยู่ของเดิมๆตายหมดแล้วเหตุผลที่ตายเพราะอะไรนะโค้กเป๊ปซี่กาแฟโคคาโคล่า เอ็มอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเลยเข้าไปใช่ไหมสิ่งนี้ไม่ใช่อาหารเขาเลยนะกองทัพถ้าไม่มีอาหารส่งไปถึงอยู่ไหมฮะ ไม่อยู่ไม่อยู่ก็ตายแล้วหลังจากนั้นเขาบอกว่าถ้าตายปั๊บก็ ดื่มอะไรนมเปรี้ยวเพิ่มเข้าไปเพราะนมเปรี้ยวนะก็คือเป็นการเสริมกำลัง ถามว่าวันนี้เรามาให้อาหารเขาดีกว่าไหมฮะเพราะว่าแลคโตบาซิลัสกับที่อยู่ในกระเพาะของเราอะนะครับคนละสายพันธุ์กันนะฮะแต่แลคโตบาซิลัสสามารถไปทดแทนได้แต่ว่าใน 100% ได้แค่ 65% เองนะไม่สามารถทดแทนได้ แบบชนิดที่เนียนแต่ถ้าวันนี้เราให้ตัว FOS เข้าไปนะฮะตัวนี้เขาจะไปทดแทนทำให้เชื้อโรคนะที่ดีต่อสุขภาพในร่างกายของเราเนี่ยเจริญเติบโตแล้วผลิตวิตามิน B12 เข้ามาทำให้ระบบเลือดของเราทำงานได้ดีถ้าอย่างนี้โอเคกว่าไหมฮะ แล้วตัวนี้อยู่ในไหนอันนี้ต้นชิโคริต้นมันจะเหมือนกับต้นหัวไชเท้านะแต่หัวก็จะป้องมานิดนึงนะครับ เนี่ยอันนี้คือเชื้อเฉพาะถิ่นข้างบนที่มีเขาเรียกว่า benefit นะ beneficial bacteria นะคือเชื้อโรคที่มีประโยชน์นะอันนี้ก็คือ food pathogen หรือ pathogenic นะอันนี้คือเชื้อที่มีโทษนะครับในร่างกายจะมีเชื้อ2เชื้อนี้สมดุลกันนะครับแต่เชื้อตัวนี้จะตายง่ายเพราะ1ขาดอาหารแล้วก็ยังได้อะไรไม่รู้นะฮะพวกไอ้ เป๊ปซี่โคลาหรือว่าอาหารที่เป็นกรดทั้งหมดทำให้เชื้อตัวนี้เขาตายนะครับแต่เชื้อตัวนี้เจริญเติบโตได้ดีเพราะว่าได้อาหารจาก